นี่ครับกด 2 ทีนะครับก็จะเปิดฝาท้ายให้แบบนี้เลยนะครับก็เป็นการอัปเกรดในตัวเทรนนะครับในรุ่นเทรนเนี่ยจริงๆไม่มีฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับเอเวอเรสต์ตัวเริ่มต้นนะครับเป็นรุ่นเทรนราคาจำหน่าย1.3 ล้านเท่านั้นนะครับตกแต่งเหมือนรุ่น Sport นะครับผมอัปเกรดไฟท้ายแล้วก็อัปเกรดฝาท้ายไฟฟ้านะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าตกแต่งแบบไหนนะครับคันนี้นะครับเป็น Everest Trend ของคุณยีสมุนีนะครับ FC จากปัตตานีนะครับผมตกแต่งนะครับเป็นสไตล์วิกเตอร์นะครับกระจังหน้านะครับแล้วก็ชุดกันชนเนี่ยทำเป็นสีดำเงาทั้งหมดเลยนะครับคุณยีสมุนีเนี่ยขอคุมโทนแบบสีดำเงานะครับผมกระจังหน้า front สีดำเงาไฟหน้านะครับเป็น mini light สีส้มนะครับให้มันตัดกับตัวไฟหน้าที่เป็นสีขาวของเรานะครับมีไฟ LED reflector นะครับตัวนี้มีไฟเปิดปิด auto นะครับแล้วก็ daylight สีแคมของเราเนี่ยเป็นเอกลักษณ์โดดเด่นของตัว Next Gen เรานะครับด้านล่างชายกันชนนะครับเป็นชุดประกบนะครับตัวนี้เป็นงาน skirt นะไม่ได้ถอดแปลงนะครับผมประกบเข้าไปเลยนะครับเลือกเป็นสีดำเงานะครับเป็นชุดวิกเตอร์เวอร์ชัน1นะครับผมแล้วก็ด้านข้างนะครับซุ้มล้อเป็นแบบโป่งนะครับวันนี้ก็สามารถเลือกทำสีได้เหมือนกันนะครับคุณยีสมุนีขอเป็นแบบโป่งแบบนี้เลยนะแล้วก็อัปเกรดนะครับขนาดล้อเดิมเนี่ยล้อเป็นขอบ 18 เราอัปเกรดเป็นขอบ 20 นะครับ ใส่ลายจาขอบนะครับสีดำเงาแบบนี้นะครับผมแล้วก็เปลี่ยนยางเป็นโอตานิขนาด 275/55 ขอบ 20 นะครับผมระบบเบรกของเราได้เป็นแบบเบรกดิสหน้าแล้วก็ดิสหลังแล้วด้วยนะครับตัวเอเวอเรสต์นะ ด้านข้างเราติดกันสาดข้างนะครับเป็นของ Ford แท้แล้วก็เปอร์เซ็นต์ฟิล์มเนี่ยเลือกความเป็นส่วนตัวได้ด้วยนะครับเราติดเป็นฟิล์มเซรามิกให้เลยนะแล้วก็ใส่เบ้ารองกันมือนะครับเป็นสีดำเงาแบบนี้ให้นะครับผม แล้วก็ด้านหลังของเรานะครับช่วงล่างของเอเวอเรสต์เนี่ยเป็นแบบวัดลิงก์จุดยึด6จุดนะครับผมมันจะมีจุดยึด6จุดนะครับเป็นเอกสิทธิ์ของ Ford เลยนะวัดลิงก์ตัวนี้นะครับผมมันจะช่วยนะครับจับเพลาให้มันอยู่ตรงกลางนะครับทำให้อาการท้ายสะบัดของตัว Ford เนี่ยมีได้น้อยนะครับแล้วก็ทำให้ช่วงล่างเรานิ่มด้วยนะอัปเกรดนะครับไฟท้ายนะครับเป็นแบบ Full LED ใหม่นะครับตัวนี้ก็เป็นไฟเหมือนตัวไฟ signature ของตัวรุ่น Sport เลยนะครับผมก็จะมีไฟถอยไฟเบรกแล้วก็ไฟคาดท้ายเอเวอเรสต์แบบนี้ให้นะครับผม แล้วก็ฝาท้ายนะครับเราอัปเกรดเป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับใช้จากรีโมทเดิมได้เลยนะนี่ครับกด 2 ทีนะครับก็จะเปิดฝาท้ายให้แบบนี้เลยนะครับก็เป็นการอัปเกรดในตัวเทรนนะครับในรุ่นเทรนเนี่ยจริงๆไม่มีฝาท้ายแบบไฟฟ้านะครับก็ตัวนี้สามารถใช้เท้าเตะเปิดได้เปิดจากรีโมทได้แล้วก็เปิดที่หน้าตัวรถได้นะครับตัวนี้มีระบบ Jump Protection นะครับป้องกันการหนีบให้ด้วยนะครับแบบนี้เลยนะโอเค เดี๋ยวไปดูภายในกันนิดนึงครับผมภายในนะครับตัว Everest Trend เนี่ยได้เบาะ เป็นปรับไฟฟ้านะครับแต่ว่าปรับเฉพาะผู้ขับขี่นะครับด้านฝั่งผู้โดยสารนะครับจะเป็นแบบ manual นะแล้วก็จอนะครับเป็นจอ 10 นิ้วรองรับ Apple CarPlay นะครับ Android Auto แบบไร้สายนะครับผมแล้วก็จอหลังผู้ขับขี่นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับผมแล้วก็ได้พวงมาลัยไฟฟ้าแบบนี้เลยนะครับแล้วก็เบาะทรงสปอร์ตสีดำแบบนี้นะครับแอร์แบ็กนะครับมีถึง 7 จุดนะครับเป็น 9 ตำแหน่งนะครับเพราะว่าแตกไปถึงด้านหลังเลยนะก็ safety ระบบ Ford เนี่ยให้มาดีมากๆเลยนะครับผมมีการลื่นไถลนะครับมีลดความเสี่ยงพลิกคว่ำมีป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับมีให้ครบๆเลยนะตัวนี้ราคาจำหน่าย 1,354,000 บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆท่านไหนสนใจก็ทักหาเบียร์มานะครับผมจะปักหมุดคลิปแรกนะครับเป็นการเข้าหาผมง่ายที่สุดนะครับจะเป็นคลิปการเพิ่มเข้ามาคุยกันครับว่าอยากได้โปรโมชั่นก็ทักมานะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ